น่าชื่นชมขุมทรัพย์เบสท์ รักษ์วนีย์ ขุมทรัพย์เบสท์ รักษ์วนีย์ รวยดุจมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย น่าชื่นชมขุมทรัพย์เบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาวสมรักษ์ คำสิงห์ รวยดุจมหาเศรษฐีสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์ คำสิงห์ที่ทำงานทั้งสายละครและเข้าสายโซเชียลหนึ่งช่อง จนช่วยพ่อปลดภาระที่เคยติดค้างได้สำเร็จ แถมแว่วว่ายังสามารถโกยเงินเก็บจากการทำช่องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 62 ล้านบาทอีกด้วย และที่สำคัญยัง lucky in love คลั่งรักหนักมากกับตงตงเดอะสตาร์อีกหนึ่งคู่หวานที่น่าอิจฉาที่สุดใน 3 โลกขอเปิดอกเคลียร์ใจทุกเรื่องร้อนกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาในรายการโต๊ะหนูแหม่มว่าแหม่มสุริวิภาฉายาตอนนี้คนเรียกว่าร้อยล้าน เบสท์ รักษ์วนีย์หนูยังไม่ถึงขนาดนั้นยังจ้างได้อยู่ค่ะ เป็นอาชีพหลักของหนูเลยคือทำช่องหนูทำทุกวันหนูจะลงคลิปเนี่ยวันเว้นวันเลยค่ะหนูก็งงเหมือนกันเป็นรายได้หลักช่วยพ่อปลดภาระนั้นทำเพราะพ่อสั่งให้ทำเหมือนพ่อรู้มาจากเพื่อนคุณพ่อทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็ได้ตังค์ย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุ 17 เองเริ่มจากเราไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เริ่มถ่ายจากน้องชายน้องชายหนูเขาเดินสายเตะบอลเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีแข่งหนูก็ไปตั้งกล้องน้องพอก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำเพลงกันดีกว่าคลิปเนี้ยดังได้เพราะน้องชายเด็กๆชอบฟังและคนก็มาติดตามช่องหนูแหม่มสุริวิภาตามสถิติบอกว่าลงคลิปวันเว้นวัน 1 ปีจะมีรายได้ถึง 62 ล้านบาทเบสท์ รักษ์วนีย์หัวเราะหนูไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามแม่เพราะแม่เป็นคนเก็บตังค์หนูไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นแหม่มสุริวิภาเห็นว่ามูอาจารย์ไพโรจน์ปังร้อยันเบสท์ รักษ์วนีย์คือคุณพ่อจะรู้จักสายมูเยอะมากและก็รู้จักอาจารย์ไพโรจน์ตอนนั้นหนูก็ทำ YouTube แล้วนะคะไม่รู้ว่าเพราะอะไรตอนนั้นอาจารย์เขาเซ็นยันให้หรือเปล่าเราก็เลยได้เข้ามาในวงการหลักๆเลยทุกคนคุณหมอจะบอกว่าให้กตัญญูไว้แบบนี้ตลอดไปเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เราทำโชคดีที่เรามีตังตลอดเวลามีงานเข้ามาสม่ำเสมอเพราะเราดูแลพ่อแม่เขาก็อยากให้เราดูแลต่อไปมาว่าอาจารย์บอกว่าจะรวยพันล้านหนูก็รออยู่นะคะห่างอีกเยอะยังไม่ใกล้ค่ะแหม่มสุริวิภาก็มาว่าจะออกเรือนซื้อบ้านของตัวเองเบสท์ รักษ์วนีย์ยังค่ะถ้าออกเรือนต้องให้ผู้ชายซื้อเราซื้อเองไม่ได้คือบ้านเนี่ยหนูซื้อไว้ก่อนที่คบกับพี่ตรงๆพอคบกับพี่ตรงๆคนก็คิดว่าเป็นเรือนหอหรือเปล่าออกมาอยู่คนเดียวไม่เลยค่ะหนูซื้อก่อนเพราะหนูอยากอยู่บ้านคนเดียว